นี่ นั่งจ้องอะไรกันเป็นตาเดียวนี่ค่ะทุกคนเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม มุงลวดมองไม่ค่อยเห็นนะคะทุกคนเนี่ยดูมันล่อตาล่อใจไหม เนี่ยเห็นไหม เนี่ยล่อตาล่อใจนะ ยากมันยากโอ้ยก้าวไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว <laughs> ตอนนี้11 โมงนะทุกคน ดูสิ ไม่ไหวแล้วก้าวไม่ไหวแล้วทำไงดี อยากเหมือบโอ้ยขอได้ไหมขอได้ไหม <laughs> อย่าเล็บนี่เล็บเธอน่ะเล็บ เดี๋ยวมุ้งลวดฉันขาดเธอ รู้แล้ว เอามันให้ได้สิเอามันเอามัน ไอ้นี่ก็ปีนขึ้นมาได้ยังไงบนนี้นะเนี่ย ทำได้ยังไงเธอเนี่ยลูกๆฉันร้องเนี่ยฮะ แล้วไม่ไปด้วย เสียงดังหน่อยนะทุกคนข้างนอกเขา ก่อสร้างกันนะ สร้างบ้านกัน ไม่ไหวแล้ว แกทะลุมุงลวดไหมฉันกินเดี๋ยวนี้ ไม่ไหวแล้วโอ๊ยทำไงดีโอ๊ย โอ๊ย <laughs> ทำไงดี จัดการมันเลยไหม ไม่ไหวแล้วนะเนี่ย ฉันจะทำยังไง <laughs> เอาเข้าไป เอาเข้าไป นั่น เธอระวังโทรศัพท์ฉันนะเธอ เสียวก้าว เอาแล้ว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  เอาแล้ว กายกรรมเปียงยางมันรู้นะว่าแมวมันทำอะไรไม่ได้นะเนี่ย ความแสบของ หนู ดูไปทำอะไรพี่รวยนะ ก้าวอย่าไปถีบพี่รวยทำไม เออ เอา เออ แย่แน่แน่ แย่แน่แน่ มาให้ฉันกินซะดีๆนะเจ้าจิ้งเหลน เอ้ยไปตีหัวพี่รวยเด้ <laughs> ดูขนพองเลยพี่รวย <laughs> เออ ทำไงให้พี่เปิดประตูให้เลยไหม หืม นี่เธอไปสักทีสิน้องๆฉันจะแย่อยู่แล้วเนี่ยหืม หนูอย่าไปจับหน้าพี่รวยอย่างนั้น เออ แน่ <laughs> ก้าวหนูเป็นอะไรเนี่ยหืม ดูแน่ <laughs> ดู ว้า <laughs> ดูความกายกรรมเปียงยางของนาง แล้วไม่ไปด้วยนะ ทำไงดี เอากระบอกฉีดมาฉีดน้ำไล่ให้ไปไหม ดีกว่านะ ต้องเจอกระบอกฉีด ลงไปแล้วเหรอ โอ้ อดเลยอดเลยลงไปแล้ว โอ้ ไม่เห็นแล้วทุกคน ครูปรับ นี่ตาเตรียมกระบอกฉีดมาจะมาฉีดนะไม่ทันแล้ว <laughs> ดู เฮ้ยโมโหเนาะโมโห <laughs>